สวัสดีครับ ดี เอฟ ซี นะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับแล้วก็ที่อยู่เมืองนอกด้วยนะครับเข้ามาชมนะครับเนาะ ก็ผ่านวิกฤต โรคภัยไข้เจ็บไม่ได้นะ ลงมาใช้ชีวิต ใกล้จะปกติแล้วนะครับเนาะก็จะขอให้ทุกท่านมีความสุขในการดำเนินชีวิตนะครับแต่ละวันนะครับวันนี้ ผมจะมารีวิวให้ดูชัดๆเนาะ ก็ลงทุนมา กลางทุ่งนาเลย ในสวนนะครับออกมา คุยๆให้เหมือนเดิมเนาะให้มันได้ดูชัดๆก็จะแนะนำไปก่อนนะครับทรงแรกคือชมพู่ นะครับ จะ แนะนำอยู่ สองรูปแบบนะครับเพราะว่ามันมีอีกหลายรูปแบบที่เพราะว่ามันไม่มี ตัวอย่างนะครับให้ดูก็ ถ้าทำตัวไหนถ้ามีทรงใหม่มาผมก็จะเอามารีวิวให้ดูนะครับเนาะ ครับ โอเคนะครับ ใบแรก <coughs> ก็คือชมพู่นะครับ นะครับ อันนี้ชมพู่ อุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างคือไม้ประดู่หมดนะครับแป้น ข้างบนก็เก็บตัวนอนให้นะครับเป็นกรงจักร เพื่อยึดแป้นกับกรงจักร เราใช้กาวติดให้แน่นนะครับ ลดความ ยืดหยุ่น ของแป้นนะครับให้มันแน่นลงแน่นขึ้น จะได้แข็งแรงนะครับ จะมีแบบนี้แล้วก็จะมีชื่ออของ ช่างติดอยู่ข้างหลังนะครับเนาะ ผมขออนุญาต เขียนชื่อไว้ข้างหลังนะ ข้างหลังตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ข้างหน้านะครับเนาะ รับตาคนหน่อยครับ เป็นก้นเหมือนกันหมดจะเป็นแบบนี้แต่ผมจะทำห่างกว่าเดิมเนาะ จะทำให้มันห่างกว่านิดนึง เพื่อลดน้ำหนักกรงนกให้เบาขึ้นนะครับตัวนี้ก็ทำให้บางบางลงครับตัวนี้ ตัวนี้จะบางลง นะครับ บางแล้วก็เราจะ ความแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับไม่แตกต่างกันแต่จะลดน้ำหนักลงเพื่อ ให้มันเบานะครับ ดูลายชัดๆครับตัวนี้เป็นไม้เก่า เพราะว่า เดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาที่จะไป หาไม้เก่าๆเนาะไม้ไผ่ สีสุกสองปีไม้สองปีนี่จะออกสีนี่เลยจะสวยมากเวลาใส่ลายนะครับสวย มันจะออกสีแดง ออก น้ำตาลแก่หน่อยนึงจะสวยครับแต่แล้วแต่คนชอบ อ่า เพราะว่าผมจะเอามาทำเฉพาะตรงนี้ ตรงหัวมันเนาะข้างล่างเราก็ใช้ไม้ ปีหนึ่งหรือว่าปีครึ่งก็ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าชมพู่นะครับ ถ้าใครจะใส่ ใส่ลายนะครับ ใส่ลายตัวหนอนคู่เนาะ ผมจะคิดคู่ละห้าสิบบาทนะครับคู่ละห้าสิบนะครับจะใส่ให้ นะครับก่อนที่ยังผมยังไม่ได้ส่งถ้าใครดูว่าเป็นของใครนะครับได้ดูคลิปก็ทักมาได้นะครับผมจะใส่ให้นะครับถ้าพ่นพ่นสีแล้วก็คือจบนะครับไม่ได้ใส่ให้นะครับ ไปต่อไปก็คือทรงกองหวายทั้งใบนะครับ ที่ทำผมก็เคยลงคลิปไปแล้วล่ะแต่ จะเอามาให้ดูชัดๆนะครับก็คือนี่หวายทั้งใบนะครับ ดูใกล้ๆชัดๆนะครับ อันนี้คือหวายทั้งใบนะครับ แล้วก็เหมือนกันหมด ทำเหมือนกันหมดแล้วก็แป้น อันนี้เป็นไม้สองปี มันจะไม่มีมันจะออกสีขาวอมเหลืองหน่อยหนึ่งจะสวยมากออกสีธรรมชาตินะครับ เหมือนกันแป้นแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งไม้ประดู่หมดอันนี้ใช้แป้นยาวให้เนาะในประตูจะมีลายด้วย คอนผมใช้ เป็นคอนสะพานโค้งเนาะคอนไม้ประดู่นะครับ ดีไซน์ให้สวยงามกว่าเดิมก้นเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้ทำด้วยหวายถ้าใครอยากได้ลายลายคู่มานี้ คู่ละห้าสิบเนาะบนล่างจะสวยมากถ้าใส่ ช่างแนะนำว่าให้ใส่นะครับ เอาหวายมาทำตัวหนอนยึด ให้มันสวยงามขึ้นถ้าดูคลิปช่างให้ติดต่อกับทันทีถ้าจะใส่นะครับเนาะถ้าพ่นสีคือไม่ทำไม่ได้ทำไม่ทันนะครับ แล้วก็ตัวต่อไป นี่แนะนำคือ อันนี้คือเครือไม้นะครับเครือไม้ที่บอกว่าไส้ตันไม่มีรูเนาะ เครือไม้มันจะแตกต่างกับ หวายเพราะหวายมันจะขัดไม่ได้มันจะออก มองไปก็จะรู้เลยว่าหวายนะครับ แล้วมันจะมีข้อ นะครับ แต่ส่วนไอ้นี้ เครือไม้ มันจะไม่มีข้อนะครับมันจะยาวเลย เวลาขัด สีมันจะ ผิวมันจะเรียบ เสมอกันนะสวยนะครับอันนี้ใช้ผิวไม้ไผ่นะครับ อันนี้ผิวไม้ไผ่ นะครับ ดูชัดๆนะครับ จะทำให้เล็กลงสี่มิลนะครับจะใส่ลายข้างบนเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ก็ผิวไม้ไผ่เหมือนกันนะครับ ใส่ลายให้เรียบร้อยอันนี้คือ กรงนก ที่ทำจากเครือไม้นะครับแล้วก็ ผิวไม้ไผ่ราคาจะแตกต่างกัน ไม่กี่ร้อยบาทหรอกครับ ถ้าจะเอา ใส่ลายผมก็จะใส่ให้ ตามที่พูดไปนะครับจะมีตัวอย่างให้ดูอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ ถ้าใครจะใส่หวายก็ได้ เดี๋ยวจะมีตัวอย่าง ที่เครือไม้แล้วก็เอาหวายมาทำลาย นะครับ จะมีตัวอย่างให้ดูนะ ก็โอเคใคร สนใจหรือว่าใคร อยากเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยากทำให้กรงนกตัวเองสวยขึ้นเราก็โทรกลับหาช่างได้นะครับมันจะปรับปรุงตรงไหนแต่ ไอ้เรื่องนั้นเราค่อยคุยกันทีหลังนะครับ โอเคผ่านไปนะครับ ตัวนี้คือท้ายคลิปว่าจะแนะนำก็คือตัวนี้นะครับ ตรงกล่องใบยักษ์ ใบแรกนะครับเหลืออีกใบหนึ่งกำลังทำอยู่นะครับ ที่ว่าจะขึ้นลายคู่คือลายแบบนี้เนาะ นะครับ จะเป็นลายตัวหนอนคู่บนล่างนี้เนาะ อันนี้เครือไม้นะครับไม่ใช่หวาย เครือไม้จะเอามาผสมประสานกับ หวายนะครับเอาหวายทำลายนะครับ แต่โคมันผมใช้หวายแต่ราคาเท่ากันนะครับ ราคาเท่ากันเพราะว่า อุปกรณ์ตกแต่งมันเป็นไม้ประดู่หมดนะครับแล้วก็ ต้นทุนมันก็สูงหน่อยนึง ก็เราจะมาเพิ่มตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ด้วยนะครับก็ ค่าสีก็แพงช่วยช่างหน่อยแล้วกันนะครับ ประตูก็ทำให้บางเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้เป็นคอนดีไซน์ ตามสั่งนะครับที่สั่งมา แล้วข้างหลังเอาไว้ให้นกมันกระโดดเล่นนะครับ มันจะเป็นคอน สามเหลี่ยม นะครับสามตอน เพราะว่าข้างหน้าผมจะทำโล่งเนาะ แล้วแป้นก็ทำใหญ่กว่าเดิมนะครับ ตามที่สั่งมาทุกอย่างนะครับที่ทำ ก็อีกใบหนึ่งก็จะมาลงให้ดูอีกพรุ่งนี้เนาะว่าจะเหมือนกันไหม ใบนี้ เป็นใบที่ สามที่ผมทำ <coughs> กว้าง สี่สิบ สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเซนประมาณนี้นะสูงนี่คือห้าสิบนะครับ ห้าสิบเซนนะครับใหญ่มาก โอเคนะครับวันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูนะครับ บกพร่องแก้ไขตรงไหนบอกนะครับผมจะได้ปรับปรุงในการลงคลิปแล้วก็ตัดต่อ ให้มันดูเข้าใจแล้วก็ ให้ดูว่า กรงนกเราสวยงาม ไม่มีแอปนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่างต้อมนะ ในการเปิดสอน ผมจะลงคลิปสอนเอานะครับผมจะไม่เปิดนะผมไม่มีเวลาที่จะไปเปิดสอนนะครับ ก็คือถ้าผม ทำขั้นตอนไหนหรือว่ายังไง ผมก็จะลงคลิปบอกนะครับไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ สนใจติดต่อยังไงก็คือลิงก์ใต้คลิปที่ผมวางไว้อ่านรายละเอียดแล้วก็โทรติดต่อนะครับอันนี้ไม่มีอะไรก็สวัสดีครับ